โอ้ ลอง ดู โอ้ ลอง เตียน เตียนเลยเจ้า เอา ตุ๊กแกเลยนี่ โอ้ เราบุกป่า วันนี้เราบุกป่าครับ FC บุกป่ามาตัดไม้ไผ่ มาตัดไม้ไผ่ มากันขุดบ่อน ขุดบ่อนกิ่งปาล์มครับ พอดีงานมัสยิด ก็เราทำกิจกรรมฟุตบอล แข่งฟุตบอลครับ ตอนนี้เราอยู่ในป่า ก็มาลุมาป่าปาล์มครับ โอเค เดี๋ยวมาชมเลยมา นู่นครับ ทีมงานไปข้างหน้าเลย นู่นเดินไปเลย บุกป่าเสร็จก็มาถึงลุสวนปาล์ม ลุสวนปาล์ม เดี๋ยวไปตัดไม้ไผ่สิ ดึงเลย ดึง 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 ดึงเลย โอ้ โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว เอา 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 เออ โอ้ ก็นี่ตอนนี้วันนี้เรามาตัดไม้ไผ่ทำขุดบ่อนนะครับ นี่ทำกันกอกันขุดบ่อนนะครับ ตอนนี้ไม้ไผ่เกือบ 20 เลย เกือบ 20 เลย บุกป่ากัน นู่นตามเจ้าเบอร์ บุกป่ากันมา โอ้ ห่างไกลจากนู่นประมาณเป็นโล โอ้ย ทำเลย ป้าน เม็ด นู่น ดา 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 โอ้ย ใส่แว่นได้กัน เรียบร้อยเลย โอ้ย โอ้ย นี่ครับ แน่นเลย เต็มที่เลย โอ้ย โอ้ย เด้อ <laughs> อันเด้อ ล่อเลย ล่อเลย โอเค เออ มันม้วนนี่
ขาดเลย
ยังเป้ นัว
ไปแล้วจากเนาะ กูแลไปทางนี้หาไว้แล้ว ทางไหน
โอ้ ไปแล้วดู ไปแล้วดู ไปแล้ว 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 ทางนี้ หันลวดแล้ว ทางนี้ทำไร เออ ไป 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 เออ เบ็ดสามแหลม เอา เบ็ดไป ก็วันนี้เรามาอยู่ในป่า กับแบกไม้ไผ่แล้ว ทำ โอ้ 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 เอาเดี๋ยวไป นู่นดาอยู่ไหนแล้ว ดา เลี้ยวซ้าย ดา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ไม่รู้ ไป ไป ไปเลย นู่นเสียงเรียกอยู่นู่น ไปทางนี้ก่อนเลย นู่นตำเลยมังเร็ด ยูน นู่นดา ดาอยู่นู่น ครับ ผมก็ตัดแบบนี้แล้วเลย ป่าลาพี่น้องเออ วันนี้ บุกป่า บุกป่า นู่นแบกไม้ไผ่กันอยู่ข้างหน้านู่น สี่ห้าคน โอ้โห โอ้โห ป่าเต็มคอ ต่อเดี๋ยวก็พาให้น้องๆ ขึงอวน อวนนู่น โอ้ บุกเข้าไปแล้ว เตรียมยอดคอเลย กับตัดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว 20 อัน ยาวๆ ไป กับถูนิดล่ะ ตำลอย ดา ดานำหน้าแล้ว ผมตามหลัง เตรียมยอดคอเลยครับท่านผู้ชมเออ นี่ ลง ลง นี่กลางคืนลงเลยเด้อ โอ้ล่ะ เตรียมยอดคอเลย ไปดูนะ เออ แต่หลังก่อน ถอย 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 เอา ถอยเลย ฮะ ฮะ เอา ไป เออ ไปเลย แหลมหลักไม้ <laughs> แหลม ฮะ แหลมจนก้นกล้องนี่ นี่ปาร์ตี้เนาะ โอ้ล่ะ โอ้ ไปเร็วนู่นเนาะ แกถึงแล้ว โอ้ เร็วดีเติ้น เออ ไปตาย เอา เดี๋ยว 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 ไปเลยไหม เอา ไปแล้ว ไปเลย ไป ว่างจะออก หลุดออกในป่านี้ได้ อ๋อ อัลลอฮ์ นี่ครับ มาจากนู่น บุกป่ามา บุกป่า นู่น จับเลยอยู่ข้างหน้าแล้ว เร็ด ยูน ดา ถึงแล้วนู่น งานมาร่วมด้วยช่วยกันครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ก็งานมัสยิด งานมัสยิดในวันที่ 2 กุมภา 1 กุมภา 2 กุมภา ก็วันนี้ ก็ไอ้นี่เอาไปไว้แข่งฟุตบอลวันที่ 18 เอาไปกันอวนที่ 18 19 2 วันนะครับ ท่านผู้ชม เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญพี่น้องที่เห็นทางเฟซแล้วก็เรียนเชิญ เรียนเชิญมาเล่นให้กับมัสยิดบ้านดุนเรานะครับ ท่านผู้ชม มา แกถึงเลย
ดีดปากกูได้ แต่ไม่ตีดีดปากอ่ะ
อ๋อ ก็ออกเร็วเนาะ อ๋อ ได้ ได้ ได้เลย ได้เลย อยู่นี่ได้เลย ไปเลย เร็ว เว้ย มาอยู่ ก็ตอนนี้มาถึงสนามบอลเรียบร้อยแล้ว ก็เนี่ยเตรียมอวน เตรียมอวนมากันปาล์มกับกันขุดบอน ถกกิ่งปาล์ม ถกหนามปาล์ม นี่ครับ โอ้โห ยาวนู่น อนุเคราะห์ด้วยลูกเอียดไอ้นี่ อนุเคราะห์ด้วยลูกเอียด โอ้ ผ่าน ผ่าน ผ่านเลยเบอ หลักเลย นู่นทีมงานตัดหญ้า นู่นทีมงานตัดหญ้า นี่ครับสนามบอลนะครับวันนี้ นี่ครับสนามบอลที่เล่นวันที่ 18 19 ครับ 18 19